นะก็คือให้ใจเย็นก่อนแล้วก็ ให้แช่เท้านะครับต่างกันเยอะไหมพี่ระหว่างเท้ามาแข็งๆเลยเดินมาปุ๊บ หันไม่เข้าเลยป่ะ พี่ชำนาญครับเราได้พูดถึงว่าสภาวะปกติอะเท้าช้างมันก็มีการ ใช้เนาะถูกใช้แล้วก็มีการสร้างทดแทนในส่วนของ พื้นผิวแล้วก็มีการ ฝนถูตามธรรมชาติตะไบเล็บนะครับตอนนี้เรามีสองเคส ก็คือน้ำเพชรนี่แหละอยู่ข้างหลัง กำลังรอคิวทำนะครับแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือบัวทอง สิ่งที่เราเห็นก็คือช้างสองเชือกนี้มาจากสองแหล่งมาจากสองสภาพชีวิตสอง background
อืม
น้ำเพชร มีปัญหาที่เท้าหลังเยอะ แล้วก็บัวทองก็มีปัญหาที่เท้าหน้าฝั่งหนึ่งซ้ายแล้วก็เท้าหลังอีกฝั่งหนึ่งคือขวาทะแยงเลย สองแบบคือตัวหนึ่งอ่ะ มีปัญหาเท้าจากการไม่ได้ใช้เท้า อีกตัวหนึ่งมีปัญหาเท้าจากการใช้เท้าอย่างเกินจุดพอดีนะครับ
อืม
อ ขอความ คิดเห็นทัศนะนะครับใช้แบบ มากไปก็มีปัญหา ไม่ได้ใช้เลยยิ่งมีปัญหาใหญ่อ่ะ
ถูกถูกถ้าในกรณีถ้ายิ่งไม่ใช้เลยนะ
อืม
เล็บเขาเนี่ยจะงอกออกมาเรื่อยๆแล้วมันก็จะมาชนกันเหมือนเราเล็บขบ
คืออย่างเงี้ยครับด้วยความที่เล็บมนุษย์อ่ะนิ้วมนุษย์อ่ะมันแยกเพราะฉะนั้นยาวไม่เป็นไร
อ่า ยังไม่เป็นไรอ่า
อ่า
แต่เล็บช้างเนี่ยเขาติดกันแบบเนี้ยถ้าถ้าเขาไม่ได้ใช้ใช่ไหมเล็บมันจะยาวออกมาเรื่อยๆมันจะยื่นออกมา
ขบกัน
มันจะเสียรูปอ่ามันจะเสียรูปแล้วไปชนพอไปชนอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดการไม่สมดุลกับเท้าละ เพราะฉะนั้นการเดินการเหินเขาก็ก็ค่อนข้างจะมีปัญหา
อือฮึ
นั่นนั่นหมายความว่าช้างที่ไม่ค่อยได้เดินไม่ค่อยได้ใช้เท้าเล็บจะยื่นออกมานะเล็บจะยื่นออกมา
อือฮึ เล็บยาวผิดรูป
ส่วนส่วนเท้าที่ใช้เยอะเกินไปเนี่ย เล็บเนี่ยเขาจะมนเลยมนมนลึกเข้าไปข้างในเลยนะ พอมนลึกเข้าไปเล็บเท้าช้างมันเป็นสิ่งอัศจรรย์อีกว่าเขามาแผ่นเดียวกับพื้นเท้า
อ่าฮะ
เป็นแผ่นเดียวกัน
อ่าฮะ มาเป็นชุดมาเป็นอ่า
มาเป็นชุด จากพื้นเท้ามาถึงเล็บ เราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเล็บมันงอกมาแล้วม้วนออกมาเป็นเท้านี้หรือเปล่า
อือฮึ
เรื่องนี้ยังไม่รู้
อือฮึ
แต่เคยมีของผมไอ้ไอ้ก้านกล้วยเนี่ยเล็บเล็บมันยืนนานมันยื่นออกมาพอยื่นมาปุ๊บไอ้ท้องเท้าเนี่ยยื่นออกมาไม่ทัน
อือฮึอือฮึ
เล็บก็เลยเปิ่นพอเล็บเลยเปิ่นเขาเรียกเล็บเปิ่นนะเล็บยื่นๆเรียกเล็บเปิ่นแล้วไม่มีไม่มีไม่มียางรองข้างล่าง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เวลาเขาไปเหยียบหินเนี่ย มันมีความรู้สึกเจ็บ แต่ถ้าไอ้ยางท้องเท้าเขายื่นมาเต็มเนี่ยเขาไปเหยียบตรงไหนก็เต็มเหมือนเราใส่รองเท้าเต็มเท้า
ครับครับอืม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับ คือด้วย สิ่งที่ทุกคนฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นผมเองเอ่อพี่ชำนาญพูดคุยควานเอ่อพี่น้องคนเลี้ยงช้างคือเราพูดจากภาษาคนเลี้ยงก่อนนะครับแล้วก็เอ่อบางทีเราอาจจะใช้ภาษาแบบธรรมดาแล้วเราก็ไม่ได้แทรก
อ่า
บางครั้งก็แทรก คำศัพท์เทคนิคที่ทางการแพทย์หลายๆครั้งเนี่ยเดี๋ยวรอมันก็ถึงจุดหนึ่งแหละที่เราจะมี หมอจริงๆนะครับมันอาจจะมีคำศัพท์ที่เราจะฟังแต่ตอนนี้
อืมหมอจริงๆก็จะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งอืม
เรากำลังดูแลเบื้องต้นด้วยด้วยความที่เรา เรามีประสบการณ์แหละเราก็มีความรู้
ใช้ความสามารถตัวเราเองก่อนอ่าแล้วก็ค่อยไปปรึกษาทางหมอถ้าเกิดมันมันเหนือบ่าฝ่าแรงแต่ถ้าเข้าไปถึงภายในแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เลยเนื้อเลยหนังเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วมันต้องเป็นเรื่องของหมอแล้วแต่ของเราเนี่ยเป็นเรื่องแค่ดูสุขภาพ
ใช่ ใช่
สุขภาพเท้าฝ่าเท้าความสะอาดความสมบูรณ์แต่ถ้ามันเป็นแผลเวอะหวะลึกเกินไปต้องถึงหมอเราไม่สามารถทำได้
ครับ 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 แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่อยากจะให้รู้ก็คือว่าเราอ่ะจะพยายามไม่เชิญพี่ชำนาญมาบ่อยในเรื่องเล็บเท้าหมายความว่าไงรู้ไหมไม่ใช่ว่าพี่ชำนาญไม่เต็มใจจะมาหรือว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากจะช่วย คือเรื่องทำเล็บอ่ะ ทำให้เสร็จนะครับทำให้แก้ให้รูปทรงมันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ปล่อยให้มันโตตามธรรมชาติแล้วก็ทีมทางเนี้ยถ้าเลี้ยงตามธรรมชาติได้และ พูดง่ายๆคือถ้าเชิญมาเมื่อไหร่แปลว่ามีเรื่องก็คือมีปัญหา มีปัญหาเพราะนั้น ถ้าเรา รับมือกันนะคนนึง มาเพื่อจะแก้ปัญหาเฉพาะ ที่ต้องเห็นนะครับทำเองไม่ได้ทำเองไม่ได้ก็ต้องใช้เครื่องมือเนาะใช้ประสบการณ์ใช้วิธีการตัดเล็มทริมนะครับอาจจะมีการ อ่า เอามีดเฉือนเนาะหรือว่ามีการตะไบทำให้มันเรียบร้อยแล้วก็หลังจากนั้นพยายามใช้ชีวิตของช้างให้มัน
มีตะไคร้มีตะไคร้ ทำให้เรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะเข้ารูปของเขาเอง
อ่า
เขาจะเข้ารูปของเขาเองถ้าถ้าเขามีการได้ใช้เท้าทุกวันบ่อยๆทุกอย่างก็จะเข้ารูป
ครับ คือทุกคนมีเวลาคุยกันประมาณสั้นๆเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเรากำลังล่อให้น้ำเพชรอ่ะอยู่ข้างหลัง
อยู่ในน้ำให้นิดๆ
เจตนาก็คือให้ใจเย็นก่อนแล้วก็ ให้แช่เท้านะครับต่างกันเยอะไหมพี่ระหว่างเท้ามาแข็งๆเลยเดินมาปุ๊บ
ใช้เยอะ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 หั่นไม่เข้าหั่นไม่เข้าแล้วต้องใช้น้ำหนักเยอะ
หั่นไม่เข้าเลยป่ะ
แต่ถ้าเขาแช่น้ำนิ่มๆมาแล้วเนี่ยสักสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยปาดเป็น
แต่ถ้าแช่
ปาดเหมือนแล้วปาดหนังยางเลยปาดไอ้ปาดยางลบอ่ะ
ครับ
อืมประมาณนั้น
งั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่ขั้นตอนเดี๋ยวต้องให้พี่เขาดูก่อนนะว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผม
โอเค ไปอ่า